ซื้อบ้านแบบไหนราคาขึ้นไม่มีลง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ การซื้อบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อผิดทำเลนะครับผมราคาเนี่ยบางที่เนี่ยมีลงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอสังหาเนี่ยจะขึ้นเสมอไป แต่ถ้าวันนี้คุณอยากซื้อบ้านแล้วก็ราคาบ้านของคุณที่ของคุณเนี่ยราคาขึ้นเสมอทุกปีนะครับ ให้คุณซื้อที่ดินหรือซื้อบ้านโซนที่มันเป็นผู้อยู่อาศัยหนาแน่น อย่างเช่นวันนี้ครับลองคิดภาพตาม คุณไปซื้อบ้านนะครับผมโซนอย่างเช่น อาจจะเป็นโซนในเมืองเลย ซึ่งหาซื้อยากหน่อยแต่ซื้อได้ อย่างเช่นโซนอโศกโซนสุขุมวิทนะครับเพลินจิตชิดลมเป็นต้นพวกนี้ครับที่พวกนี้ครับส่วนมากแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีที่เหลือให้คุณซื้อแล้ว หมายความว่าถ้าเกิดคุณซื้อบ้านโซนนั้นไปแล้วนะครับเก็บไว้ ห้า ปี สิบ ปีผมบอกเลยว่ายังไงราคาก็ขึ้น เพราะว่าที่ดินเนี่ยราคาขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คือมีข้อเสียนะครับ เพราะว่าการซื้อบ้านในโซนนี้ราคาบ้านหรือราคาที่ดินเนี่ยค่อนข้างสูง แต่วันนี้ทางกลับกันถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอยากซื้อที่ซื้อบ้านแล้วให้ราคาขึ้น แต่งบคุณไม่เยอะนะครับ ให้คุณเนี่ยนะครับไปซื้อที่หรือบ้านโซนที่มันกำลังพัฒนา อย่างเช่น อาจจะเป็นโซนบางนาแถวบ้านผมนะครับ ที่เหมือนกับว่ามีห้างใหม่เกิดขึ้น มีโรงเรียนอินเตอร์เกิดขึ้นหลายโรงเรียนนะครับ คือถ้าเกิดว่าสิ่งแวดล้อมในรอบข้างเนี่ยมีทั้งห้าง มีทั้งโรงเรียน มีทั้งรถไฟฟ้าที่กำลังสร้างเสร็จนะครับ ยังไงราคาบ้านและที่ดินเนี่ยก็ขึ้นเช่นเดียวกันครับ